สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้มานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องศาลพระกาฬที่ลพบุรี คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยสถานที่นี้สำคัญมากจริง ๆ นะครับ ทั้งทางประวัติศาสตร์ เป็นที่เคารพมากๆ แต่คำถามคือ เอ๊ะ เทพรักษ์หลักที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่เนี่ย คือใครกันแน่
ใช่ค่ะ
ข้อมูลที่เราได้มามันชี้ไปในทางที่อาจจะ น่าประหลาดใจนิดหน่อย ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาลองแกะรอยกันครับ
ค่ะ เรื่องนี้มันมีหลายชั้นมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งโบราณคดี แล้วก็ความเชื่อที่สืบต่อกันมาหลักฐานต่างๆ เนี่ยมันพาเราไปสู่ความเข้าใจที่มันลึกซึ้งกว่าแค่ชื่อพระกาฬที่เราคุ้นๆกันนะคะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มตรงจุดกำเนิดเลยดีไหมครับ ที่มาที่ไปของศาลนี้เป็นยังไงครับ
ได้ค่ะ คือพื้นฐานเดิมจริง ๆ ของศาลพระกาฬเนี่ยนะคะ เป็นปราสาทขอมโบราณเลยค่ะ อายุราวๆพศ 1500 สร้างบนฐานศิลาแลงสูงอะค่ะ หินแดง ๆ ที่เราเห็นตามโบราณสถานขอมนั่นแหละค่ะ ฐานมันสูงกว่าปกติ คนก็เลยเคยเรียกว่าศาลสูง
อ๋อ ครับครับศาลสูง
แต่ว่าชื่อศาลพระกาฬเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่ามาจากเทวรูปหินสีดำที่อยู่ข้างใน แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ มีบันทึกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ปีพศ 2421 ท่านเรียกที่นี่ว่าศาลพระกาฬ ซึ่งสะกดกอไก่สระอาลอลิงนะคะ
อ๋อ พระกาฬไม่ใช่กาละ
ใช่ค่ะ ซึ่งชื่อนี้ก็อาจจะเก่ากว่าชื่อศาลสูงด้วยซ้ำไปค่ะ
ครับผม และในบันทึกร5เนี่ยครับ ท่านทรงเล่าไว้อย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่บนศาลตอนนั้น
ท่านทรงบรรยายไว้ว่าเห็นเป็นวิหารสามห้องนะคะ แล้วก็ ข้างบนนั้นน่ะมีเทวรูปพระนารายณ์สูงประมาณสัก4 ศอกได้ทำจากศิลา แล้วก็มีเทวรูปองค์เล็กๆ อีก2องค์ด้วย นอกจากนี้ก็มีแผ่นศิลาสำคัญ คือทับหลังนารายณ์บรรทุมศิลป์วางอยู่ด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งเชื่อกันว่าไอ้ตัววิหารสามห้องนี้ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านโปรดให้สร้างขึ้น บนฐานเดิมนั่นแหละค่ะ เพื่อจะประดิษฐานเทวรูปหินสีดำองค์นั้นโดยเฉพาะเลยให้เป็นเทพารักษ์หรือว่าเป็นศาลประจำเมืองลพบุรีนะคะ
อ๋อ คือสมเด็จพระนารายณ์ท่านสร้างวิหารครอบทับหลังกับเทวรูปองค์ดำนี้ให้เป็นเทพารักษ์เมือง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วองค์เทพารักษ์หรือ พระนารายณ์องค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ ในช่วงหลังๆ
มีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็คือราวๆปีพศ 2465 นะคะ ตัวอาคารเดิมมันทรุดโทรมมาก ก็เลยต้องอัญเชิญองค์เทพรักษ์ลงมาประดิษฐานในเรือนไม้ชั่วคราวก่อน แล้วค่อยสร้างศาลหลังปัจจุบันที่เราเห็นกันเนี่ย เสร็จในปีพศ 1495
ครับ
ทีนี้ตอนที่ย้ายลงมาครั้งนั้นนะคะ เศียรเดิมแล้วก็พระกรหรือแขนนะคะของเทวรูปได้หายไปแล้ว
อ้าว หายไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอมาสร้างศาลใหม่ก็เลยมีการบูรณะโดยนำเศียรพระพุทธรูป หินทราย สมัยอยุธยา มาสวมต่อเข้าไป แล้วก็สร้างพระกรหรือแขนเพิ่มสองข้าง จากเดิมที่นักโบราณคดีคาดว่าน่าจะมี4กรนะคะ
อ๋อครับ
แต่ก็มีตำนานเรื่องเล่าว่า ท่านมาเข้าฝันผู้บูรณะบอกว่าให้ทำแค่2กรอนก็พอ ปัจจุบันก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ2กรอน
อืม เข้าใจครับ แต่ถ้าสมเด็จพระนารายณ์ท่านทรงสร้างศาลให้เป็นเทพารักษ์ในสมัยอยุธยา มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่า ความเชื่อเรื่องเทพองค์เนี้ย จริง ๆ อาจจะเก่ากว่านั้นอีก
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือมันมีหลักฐานชิ้นหนึ่ง เป็นจารึกหรือศิลาจารึกนะคะ พบที่ศาลเจ้าเมืองลพบุรีเองเลย คาดว่าสร้างราวๆพ.ศ. 1400 ถึง 1500 ซึ่งเก่าแก่กว่าสมัยสมเด็จพระนารายณ์ไปอีกหลายร้อยปีเลยนะคะ
โห เก่ามากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จารึกหลักนี้กล่าวถึงการบูชาเทวรูปกำระเตงอันศรีบรมวาสุเทพแห่งเมืองละโว
กัมมระเต็งอันศรีบรมวาสุเทพ
ใช่ค่ะ คำสำคัญคือวาสุเทพนี่แหละค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปมักจะหมายถึงพระนารายณ์ หรือในอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ อาจจะเชื่อมโยงกับพระกฤษณะ ซึ่งเป็นอวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์นะคะ
พระกฤษณะ
ค่ะ โดยที่วาสุเทพเนี่ยเป็นชื่อของพระบิดาของพระกฤษณะ หรือบางทีก็ใช้เรียกองค์พระกฤษณะเองด้วยซ้ำไปค่ะ แบบว่าวสุเทวกฤษณะอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ แล้วถ้าอย่างนั้นการเชื่อมโยงกับวาสุเทพเนี่ย มันไปเกี่ยวกับชื่อพระกาฬแล้วก็สีดำได้ยังไงครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดคลี่คลายเลย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เพราะว่าในเทพกรฮินดูนะคะ พระกฤษณะเนี่ยมีลักษณะเด่นมากๆ คือมีผิวกายสีดำ จนเป็นที่มาของชื่อท่านเลยค่ะ กฤษณะแปลว่าสีดำ ซึ่งมีความหมายเดียวกับคำว่าการ ที่แปลว่าสีดำพอดีเป๊ะเลย
อ๋อ อ๋อ การก็คือดำ กฤษณะก็คือดำ
ถูกต้องค่ะ แล้วมันบังเอิญไปตรงกับชื่อเรียกเทวรูปหินสีดำที่เป็นเทพรักษ์เมืองลพบุรีองค์นี้พอดี คือถึงแม้ว่าปกติถ้าพูดชื่อพระกาฬเราอาจจะนึกถึงพระยม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นึกถึงพระยมหรือความตาย
แต่ในบริบทเฉพาะของลพบุรีเนี่ยดูเหมือนว่าคำว่าพระกาฬจะถูกใช้เรียก พระนารายณ์ในปางอวตารเป็นพระกฤษณะผู้มีผิวดำมากกว่าจะเป็นพระยมอะค่ะ
โห อย่างนี้ก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงมากเลยสิครับว่าพระกาฬที่ลพบุรีที่เราเคารพนับถือกันอยู่เนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่พระยม แต่เป็นภาคหนึ่งของพระนารายณ์คือพระกฤษณะ
ถ้าดูจากหลักฐานทั้งหมดนะคะ การตีความแบบนั้นมันสอดคล้องกันมากจริง ๆ ค่ะ คือการนับถือพระนารายณ์สีดำองค์นี้ในฐานะพระกาและผู้พิทักษ์เมืองเนี่ย น่าจะเชื่อมโยงลึกซึ้งกับอวตารพางพระกฤษณะ ซึ่งพระกฤษณะเนี่ยก็เป็นกษัตริย์แห่งเมืองทวารกาหรือทวารวดี แล้วเมืองลพบุรีเองก็มีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมทวารวดีที่เคยรุ่งเรืองในแถบนี้มาก่อนยุคขอมด้วยนะคะ มันเป็นการซ้อนทับผสมผสานความเชื่อที่น่าทึ่งมากๆค่ะ
โอ้โห ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สรุปแก่นสำคัญจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ เทพรักษ์หลักของเมืองลพบุรีที่เรารู้จักกันในนามเจ้าพ่อพระกาฬเนี่ย จริง ๆ แล้วตัวตนดั้งเดิมน่าจะเป็นพระนารายณ์นะครับ ที่มีความเชื่อมโยงอย่างมากกับอวตารปางพระกฤษณะผู้มีผิวดำ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็เข้ากันได้ดีทั้งกับชื่อกาละที่แปลว่าดำแล้วก็ลักษณะของเทวรูปหินที่เป็นสีดำด้วย แล้วความเชื่อนี้ก็อาจจะหยั่งรากลึก ยาวนานกว่าสมัยสมเด็จพระนารายณ์อาจจะย้อนไปถึงยุคทวารวดีเลยก็ได้
ถูกต้องค่ะ เป็นการเดินทางผ่านชั้นของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากนะคะ จากปราสาทขอมมาเป็นศาลเทพารักษ์สมัยอยุธยา แล้วก็มาสู่ความหมายที่มันซ่อนอยู่ในชื่อพระกาฬที่ไปสัมพันธ์กับพระกฤษณะ แล้วก็ความเชื่อในสายไวษณพนิกาย คือการนับถือพระนารายณ์เป็นใหญ่นะคะ
ครับผมก็น่าทิ้งท้ายให้เราไปคิดกันต่อนะครับว่า การที่วัฒนธรรมความเชื่อที่มันหลากหลายมากๆ ทั้งขอม ทั้งฮินดูสายพระนารายณ์แล้วก็ไทยเนี่ยได้เข้ามาผสมผสานกันในพื้นที่นี้ มันได้หล่อหลอมอัตลักษณ์ที่มันพิเศษมากๆของศาลพระกาฬ และก็องค์เทพรักษ์แห่งลพบุรีขึ้นมายังไง และสิ่งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับผู้คน แล้วก็ความเชื่อในดินแดนแถบนี้ ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ผ่านมานะครับ